ที่พักบรรยากาศดีบนม่อนแจ่มที่มาพร้อมกับอาหารเช้าอร่อยๆ และยังมีหมูกระทะให้ทานฟินๆได้ชมวิวสวยๆอีกด้วยครับ ที่ผมมาพักชื่อมีนาโฮมสเตย์ม่อนแจ่มวันนี้มาพักเป็นห้องที่มีอ่าง และสามารถมองเห็นวิวปังๆแบบนี้ได้เลยเหมาะที่จะมาแช่อ่างพักผ่อนฮิวใจให้หายเหนื่อยมากๆครับทุกคนภายในห้องเขามีผ้าเช็ดตัวมีน้ำให้สองขวดมีชุดคลุมอาบน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ครบ ในส่วนของห้องน้ำเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นสบู่แชมพูไดร์เป่าผมแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้ด้วย เรียกได้ว่าแค่เตรียมเสื้อผ้ามาก็พร้อมเข้าพักได้เลย ที่นี่เขามี afternoon tea เสิร์ฟให้เป็นเซตน้ำชาแบบนี้ครับวิวของเขาก็สวยมากรับรองว่าถ่ายรูปออกมาปังแน่นอน ที่นี่มีร้านกาแฟของที่พักให้มานั่งเล่นชมวิวกันได้ตามสบายเลย นอกจากที่พักแบบห้องเขามีแบบโดมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบความมินิมอลน่ารักน่ารักแบบโดมก็คือดีเลยเขามีแอร์เคลื่อนที่ให้นอนมองเห็นวิวฟินๆแบบนี้จากข้างในได้ด้วยครับส่วนด้านนอกเหมาะที่จะมานั่งกินหมูกระทะชมวิวเพลินๆแบบสุดโดมเขามีห้องน้ำในตัวให้ด้วยถือว่าสะดวกสบายมากๆที่นี่เขามีหมูกระทะให้บริการด้วยชุดนี้แค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเองทุกคนถือว่าถูกที่สุดในม่อนแจ่มแล้วนะครับเขาให้ของมาแบบจุกๆบอกเลยว่าคุ้มมากนั่งกินหมูกระทะหลักร้อยกับวิวหลักล้านเป็นอะไรที่โคตรจะฟินยิ่งตอนกลางคืนบรรยากาศดีสุดๆเลยครับวิวสวยมองได้ไม่เบื่อเลย
ตอนเช้าอากาศเย็นๆมีหมอกจางๆยิ่งทำให้รู้สึกดี
อาหารเช้าเขามาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลยนะครับส่วนถ้าใครพักโดมก็จะได้กินอาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ที่ร้านกาแฟได้เลยกินอาหารเช้ากับวิวภูเขาธรรมชาติแบบนี้ฮิวใจได้ดีมากๆเลยครับเป็นการมาพักผ่อนที่คุ้มค่าสุดๆมาม่อนแจ่มมาพักกันได้ที่มีนาโฮมสเตย์ม่อนแจ่มนะครับ